สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อโปโลแบรนด์กีฬานะคะ เป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะ ลูกค้าจ๋าถุงนี้นะคะน้ำหนักอยู่ที่ 21 นะคะ
ใช่ล่ะ
ใช่หรอเห็นว่าหรอ
เดี๋ยวเด้อตากล้อง
21.18 นะคะ ลูกค้าจ๋าราคาถุงนี้อยู่ที่ 8,072 บาท
ค่ะ
จำนวนตัวนะคะเราประมาณการคร่าวๆ 70-80 ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ
ค่ะ
100 บาทจ้า
อันนี้คร่าวๆค
ใช่แล้วค่ะ
ร่าวๆที่ 100 บาทนะคะได้อยู่
จังได จังไดเจ้าจังได
ได้อยู่ได้อยู่นะคะได้อยู่
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันอีกรอบวันนี้วันดีนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าวันนี้วันรวยเด้อลูกค้าจ๋า
วันรวยอีกแล้วเหรอคะพี่นางคะ
วันรวยอีกแล้วอุ๊ยตัวแรกเลยค่ะ
ของพี่นางอะไรคะ
Adidas
ขนมนายขี
โอ้
เบ้ยสำเนียงไปไหน
ยสำเนียง
นายขีนะ
Adidas
มีหอดเถอะนะคะมันไปเถอะตรงใดกันยังบัวรู้อยู่นะคะลูกค้าคะ
จบจากลอสแอนเจลิส
นะคะเปิดตัวแรกมาก็แหกหมานเลยไนกี้กับ
ค่ะ
Adidas เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีทุกท่านเลยเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
อ่ะ
กดคอมเมนต์กด
ค่ะ
Subscribe ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่111นะคะ
อุ้ยขันกดเบิดล้านคนก็สิบ่ถือว่าล้านคน
<laughs> เดี๋ยวขอออกไปกดไลค์แป๊บนึง
ออกจากไลฟ์สดแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวขอออกจากไลค์
ไปกดไลค์กดแชร์ก่อนนะอ่ะตัวต่อมาเป็นฟิลล่ากันเลยนะคะลูกค้าค่ะสำหรับต้นทุน100
ใช่ ค่ะ
บาทถือว่าไม่สูงเท่าไหร่เด้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่ามือหนึ่งตามห้างในช็อปนะคะลูกค้าหลักพัน
ค่ะ
up หลักพัน up กันเลยทีเดียวนะคะงานแบรนด์กีฬานะคะ
แมนค่ะใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอันนี้ต้นทุนเราประมาณให้100 บาท
ใช
ลูกค้าจ๋าได้แบรนด์ทุกตัวนะ Adidas มีมา
่ ใช่ค่ะ
Nike มีมา Fila มีมาอีกอย่างเกาะอันป้าป้ามีมานะคะป้าป้า
ค่ะ แก๊ปป้า ป้าป้า มีลุงลุงมาด้วยไหมคะ
<laughs>
โอ้ยนอฮือ
อันยี่ห้อยังก็คือแกปป้าจะแม่นเอ่ยยาก
แก๊ปป้านะคะลูกค้าขาหลากหลายแบรนด์นะคะเน้นเป็นแบรนด์กีฬานะจ๊ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้
ค่ะ
CF ได้เลย
ได้นะคะ
เป็นเสื้อโปโลเน้นแบรนด์กีฬาลูกค้าจ๋าคละไซส์นะ
ใช่แล้ว
S M L มีคละมาหมดเลยนะคะ
สำหรับหนุ่มๆนะคะหนุ่มๆมาดแมนนะบอกเลย่นะคะใส่แล้วดูดีดูภูมิฐานขึ้นนะคะใครๆก็ต้องมีงานคอปกงานโปโลเนาะผู้ชายทุกคนต้องมีนะคะ
ค่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋า ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสีสันมีคละมานะคะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
โทนสีสันมีคละมาหมดเลยลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อที่แบบว่าวิเศษมากเทเลยนะ
อ่า นี่ยังไงคะอาเคเลยก็ได้
ใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ลูกค้าจ๋าใครๆก็ใส่กันนะคะสำหรับเสื้อโปโลนะคะ
ค่ะ อ่า
ลูกค้าจ๋าเชื่อเลยว่าผู้ชายหลายๆท่านมีไม่ต่ำกว่า 4-5 ตัวแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วทุกคนต้องมีนะคะใส่ไปติดต่อราชการง่าย่เลยนะคะ
ใช ค่ะ
มันจะดูแบบว่าเรียบร้อยสุภาพเรียบร้อยหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่เล่นได้ใส่เที่ยวได้ใส่ทำงานได้ใส่ออกเดทได้ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ อ่ามีโอเดต
ออกเดทแต่ว่าอย่าซ้ำเสื้อนะเดี๋ยวเขาจำได้ <laughs> โอ้ยเนาะ
แบบไหนคะแบบไหนอะต่อกันด้วยแกปป้านะคะแบรนด์แกปป้าก็สูงเหมือนกันราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะลูกค้าค่ะถือว่าไม่แพงเลยสำหรับต้นทุน100 บาทนะคะลูกค้าค่ะพอขายได้ทีคือ300
อาดิดาสค่ะ ค่ะ ค่ะ
400 500 ได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเป็นโปโลที่วิเศษมาก
อันเดอร์
ลูกค้าจ๋าแบรนด์ทุกตัว
ยังไงคะเขามีปีกเหรอคะพี่นะ
มีปีกใส่แล้วบินได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แบรนด์ทุกตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าแบรนด์กีฬาทุกตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้การันตีให้นะคะว่าพูม่าแท้ไหมอาดิดาสแท้ไหมไนกี้แท้ไหมนะคะลูกค้าจ๋าแต่เป็นงานคัดเกรดนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อุ้ย อ่าอันเดอร์
อันนั้นอะไรนะคะ
ตัวนี้ อันเดอร์
อันเดอร์อันนี้
หล่อมากเอา
บาอะไรนะคะบาเยอร์
บาเยิร์น คือมีบาเยิร์นมาพี่น้องคะ
ลูกค้าจ๋า
มีติดบาเยิร์นนะคะ
มีติดมาอุ๊ย อันนี้น่าจะไซส์แบบไซส์ L หรือเปล่า
เอาก็สวยเถอะ
สวยอ่ะ สีแดงตัวนี้ลูกค้าจ๋าเป็นงาน Adidas
ใช
บาเย่อร์นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอุ๊ยต้นทุน100 บาท ลูกค้าจ๋า อะไรนะคะ
ไม่หยังหรอพี่น้องคะ
เซลซีเซลซีอะไรซีซีนี่ใช่ไหม
อยู่ใส่เนาะ ใส่เนาะ
เมนบอ
ใส่เนาะโอ้ยจากกล้องข่อยก็จะแม่นตาดีพี่น้องเอ
ใส่ ออกเสียงมาเลยค่ะ
้ ยนะคะลูกค้าค่ะ
ไซส์ล่ะตากล่องเฮ้า
อันเดี๋ยวจะหานะคะเดี๋ยวนี้น่านี่แหละเดี๋ยวลื้อให้ดูทุกตัวนะคะลื้อให้ดูทุกตัวนะคะลูกค้าค่ะบอกเลย
บอกเลยตากล้องเฮาซีไปทางใดบุ
ไม่เป็นไรผ่านนะคะผ่านไปอะต่อด้วยนาย
ผ่าน โอ้ยเนาะ
เกนะคะเขากับบ่เห็นเนาะเขาเบิ่งจังสีมันบ่เห็นเนาะค่ะ
เฮาบ่เห็นอีหลี แมนค่ะลูกค้าจ๋าอะลูกค้าจ๋ามาต่อที่เสื้อโปโลของเราลูกค้าจ๋าเสื้อโปโลแบรนด์กีฬาทุกตัวลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด
ค่ะ
A ของทางบัคนะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง
อ่า
5-15% ค่ะเปื้อนดำมีเจอกระดุมแตกหักมีเจอคอดำคอเหลืองมีเจอนะคะ
ใส่แล้วใส่แล้วโอ้น่ะนายกี่ว่าตัวไง
โอ้
อันนี้แกปป้านะคะแบรนด์ที่เราเห็นก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ค่ะ
Adidas Nike แกปป้านะคะลูกค้าค่ะที่จะเจอเนาะเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วด้วยนะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนโดยประมาณการ100 บาทลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เอาไปซักรีดไลฟ์สดขายตัวละ200ได้นะ
ได้
300ได้นะบางทีเขารู้จักแบบว่า Adidas มีรุ่นของเขาด้วยก็สามารถทำราคาได้นะคะ
นะคะ รุ่นเก่าก็มีนะคะรุ่นที่แบบหายากแล้วเป็นของสะสมแล้วก็มีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ป๊าดสวยอ่ะลูกค้าจ๋า
เนาะ
สวยมากลูกค้าจ๋าแบรนด์ทุกตัวเลยลูกค้าจ๋าไซส์ก็พอดีนะคะไซส์
ค่ะ
M บ้านเราเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วใช่แล้ว ML บ้านเรา
อาจจะมี ใช่แล้ว ML บ้านเราอาจจะมี S มาบ้างนะคะใช่ค่ะ
อาจจะมีบ้างติดมาบ้างนะคะแต่สวย
แต่ชอบแบรนด์ล้วนน่ะ
สวยมากนะ เนาะ
ชอบตรงที่เขาเป็นแบรนด์ล้วนลูกค้าจ๋าชอบตรงที่เขาเป็นแบรนด์ล้วนหยิบตัวไหนมาก็แบรนด์ทุกตัวนะคะ
ใช่ สำหรับเงิน 8,000 กว่าบาทนะคะลูกค้าขาแพ็คนี้ถ้าเดินขึ้นช็อป
ค่ะ โอ้ได้สองตัว
ถ้าซื้อมือหนึ่ง เอาจริงง่ายๆไปขอยบ่ให้บ่เกิน4ตัว
แมนค่ะ
ได้แค่นั้นเลยได้แค่นั้นเลยนะคะสำหรับเงิน 8,000
ถ้าตามที่เราแบบเดินห้างอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะลูกค้าขาแต่ในนี้นะคะต้นทุนเพียงแค่100
ค่ะ
บาทเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ
100 บาททำราคาได้หลากหลายหรือว่าจะซื้อไปใส่เองก็ได้
ค่ะ ก็ได้
ไปแบ่งๆกันใส่ก็ได้นะคะลูกค้าค่ะ
ก็ได้ ใช่ค่ะหรือว่าคุณผู้ชายท่านไหนนะคะที่ชอบใส่เสื้อโปโลเป็นหลักแล้วก็ชอบแบรนด์เป็นหลักแนะนำงานตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าซื้อใส่เองได้หนึ่งถุงนี้ใส่ไปเลยค่ะทั้งปีก็ว่าได้ลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ ได้เลยนะคะลูกค้าค่ะ
ใส่เบื่อแล้วลูกค้าจ๋าเอาออกมาทำขายได้ลูกค้าจ๋า
ทำความสะอาดซักรีดขายได้อีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะ
แมนค่ะ แมนค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าบางท่านที่ขายของอยู่แล้วขายเสื้อผ้าอยู่แล้วเอาไปใส่โชว์ลูกค้าก่อน
ค่ะ ได้เหมือนกัน
ใส่โชว์ให้ลูกค้าอยากได้ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วลูกค้าก็จะขอซื้อตัวที่เราใส่
เป็นประจำ
เป็นประจำ
เราต้องเปลี่ยนเรื่อยๆเราไลฟ์ไปประมาณ2
ใช่ค่ะ
นาทีขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อนะคะขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อนะครับนะลูกค้าค่ะ
พอลูกค้า F แล้ว
อ่ะตัวนี้อาดิดาสอุ้ยมีแถบ
ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเหมือนเดิมเด้อเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะลูกค้าจ๋าเหมือนเดิมเหมือนเดิมทำยังไงก็ได้ให้ได้เป็นแฟนตัวยงนะคะลูกค้าจ๋า
สวยแถบ ค่ะ แนะนำเลยเรามีแจกอีกแน่นอนแต่จะเป็นวันไหนนั้นให้ติดตาม
ใช่ค่ะ
ชมตอนต่อไป
ติดตามเพจบัคเรื่อยๆติดตามเพจบัคมีแต่ได้กับได้ลูกค้าจ๋าเราแจกจริงนะคะลูกค้าจ๋าบริษัทของเราแจกจริงนะลูกค้าจ๋าแจกให้ทุกท่านเลยที่เป็นแฟนตัวยงของบัคเราเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากได้ของแจกใครที่อยากได้ของฟรีลูกค้าจ๋าอันนี้แจกฟรีเลยนะคะลูกค้าจ๋าให้ทุกท่านเลยนะคะ
อู้ไปก่อน นะคะลูกค้าค่ะ ใช่ค่ะ ฟรีนะคะ คือฟรีจริงๆนะคะลูกค้าค่ะแต่อาจจะมีเสียค่าขนส่งปลายทางนิดหน่อยนะคะลูกค้าค่ะแนะนำเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะ
ลูกค้าที่เคยซื้อแล้วหรือไม่เคยซื้อนะคะขอแค่เป็นแฟนตัวยงเพจบัคเรานะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะป้าเสื้อโปโล
ตากล้องบอกว่า
พอ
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 พอเข้ากับพอนะ
เฮาบ่พอเฮามา
เข้าพอนะคะ
เพราะว่ามันสวยอีหลีเด้
นะคะลูกค้าค่ะมันดูดีดูหล่อดูเทพคุณอ่ะป้าตัวนี้เมีย
มันงามแหม ใช่ ค่ะอ่ะ พ่อให้ข้าเจ้านะคะลูกค้าจ๋าอุ๊ย
ตัวนี้เมียป้างามค่ะตัวนี้เมียบ่แม่นทีมอีหยังสักทีมบ่นี่
เท่อะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าหมวดนี้นะคะเป็นเสื้อโปโลผู้ชายเน้นแบรนด์กีฬานะคะเป็นงานยุโรปล็อต SP ค่ะน้ำหนักถุงนี้นะคะ 20.18 กิโลนะคะคิดเป็นกิโลกรัมละ 400 บาทราคาถุงนี้อยู่ที่ 8,072 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ 70-80 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณ 100 บาทค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Line โทรเข้ามาสอบถาม IG หรือเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บัคเราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ